สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Click สุขภาพค่ะ มีเด็กจำนวนไม่น้อยนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการได้ยินค่ะ และเด็กที่มีปัญหาเรื่องของการได้ยิน ก็จะนำไปสู่ปัญหาเรื่องของการพูดค่ะ นั่นก็คือพูดช้าหรือพูดไม่ได้เลยนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่จะต้องตรวจ เด็กกลุ่มไหนบ้างที่ต้องตรวจนะคะ แล้วมีวิธีการสังเกตอย่างไรค่ะ วันนี้ Click สุขภาพนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปติดตามกันค่ะ ตรวจคัดกรองการได้ยิน คือการตรวจหาเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ซึ่งสามารถตรวจได้ตั้งแต่แรกเกิด และในเด็กที่มีกลุ่มเสี่ยง แพทย์จะพิจารณาให้ตรวจคัดกรองการได้ยิน แต่เด็กที่ไม่ได้อยู่ในภาวะเสี่ยง ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของพ่อแม่ค่ะ เด็กกลุ่มเสี่ยงคือพิจารณาจากแม่ที่ได้รับเชื้อตอนตั้งครรภ์ เช่น เชื้อหัดเยอรมัน ไวรัสบางชนิด เยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือคุณแม่ที่ได้รับยาระหว่างตั้งครรภ์ และพิจารณาจากเด็กที่คลอดก่อนกำหนด ขาดออกซิเจนขณะทำคลอด คลอดออกมามีลักษณะของรูปร่างหน้าตาที่ผิดปกติ น้ำหนักตัวน้อย และยังต้องพิจารณาจากพันธุกรรม และประวัติครอบครัวด้วยค่ะ ได้อะไรบ้างจากการตรวจคัดกรอง จากสถิติของการตรวจคัดกรองเด็กแรกเกิดที่ได้รับการตรวจคัดกรอง จะพบว่ามีประมาณ 3% ที่ตรวจคัดกรองไม่ผ่าน แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กที่ตรวจคัดกรองไม่ผ่านนั้น จะมีความผิดปกติทางการได้ยิน เพราะฉะนั้นนะคะ แพทย์จึงต้องนำเด็กที่ตรวจคัดกรองไม่ผ่าน มาตรวจหาความผิดปกติทางการได้ยิน ซึ่งก็จะพบความผิดปกติจริงๆ เพียง 1 ใน 1,000 คน ส่วนในเด็กกลุ่มเสี่ยงก็จะพบความผิดปกติ 1-3 ใน 100 คน ที่พบความผิดปกติจริงๆค่ะ การตรวจคัดกรองมี 2 วิธีนะคะ 1. การตรวจเพื่อวัดการทำงานของหูชั้นใน การวัดอวัยวะของหูชั้นในจะง่าย และใช้เวลาน้อยกว่า 2. การตรวจโดยวัดการทำงานของประสาทหู ซึ่งอันหลังจะครอบคลุมมากกว่า เครื่องมือที่ต้องใช้ในการตรวจจะยุ่งยากมากขึ้นค่ะ การรักษา การที่พ่อแม่ให้เด็กได้รับการตรวจตั้งแต่แรกเกิด ก็จะได้รับการฟื้นฟูเรื่องการได้ยินตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งจะช่วยในด้านพัฒนาการ เรื่องการได้ยินและภาษาพูด แต่จะต้องตรวจพบก่อนนะคะ ตั้งแต่ 6 เดือนถึงจะได้ผลดีค่ะ ซึ่งถือเป็นข้อดีของการตรวจที่เราสามารถแก้ไขได้เร็วขึ้น ความผิดปกติทางการได้ยินสังเกตเมื่อใดอย่างไร 1. การตรวจคัดกรองการได้ยินตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งจะทราบผลเบื้องต้น และการทราบตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะได้หาทางรักษาได้ทัน โดยเฉพาะก่อน 6 เดือนแรกนะคะ 2. สังเกตจากการตอบสนองต่อเสียง ในเด็กแรกเกิดทุกคนจะมีการตอบสนองต่อเสียงที่ดังๆ เช่น ตกใจร้อง หันหาเสียง แต่ก็ยังสังเกตได้ไม่มากค่ะ 3. เด็กจะหันหาเสียงหรือตอบสนองจริงๆ ก็คืออายุประมาณ 6 เดือน และมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบในการตอบสนองกับพ่อแม่นะคะ เมื่อมีการเล่นหยอกล้อกัน แต่ถ้าอายุประมาณ 7-8 เดือน เด็กไม่มีการตอบสนองใดๆเลย ต้องสันนิษฐานนะคะว่าผิดปกติไว้ก่อนค่ะ และต้องได้รับการตรวจค่ะ 4. เด็กที่อายุประมาณ 1 ขวบกว่า แล้วยังไม่พูดเลย ถือว่าผิดปกตินะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความผิดปกติที่เด็กไม่พูด อาจจะมาจากสาเหตุอย่างอื่นที่ไม่ได้มาจากหูที่ผิดปกติ เช่น อาจจะมาจากการเลี้ยงดูที่ได้รับการกระตุ้นน้อย แต่ 50% ของเด็กที่ไม่พูดมาจากความผิดปกติทางหู อีก 30% มาจากสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดู และ 20% มาจากการขาดการกระตุ้นค่ะ การตรวจคัดกรองหาความผิดปกติเรื่องของการได้ยินตั้งแต่แรกคลอดนะคะ ก็จะนำไปสู่เรื่องของการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมพาลูกน้อยไปตรวจการได้ยินค่ะ ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้า Google พิมพ์คำว่าตรวจการได้ยินนะคะ สาระดีๆ คลิกที่นี่ คลิกที่ คลิกสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ